สวัสดีค่ะ I love to go hip Thailand ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอากาอูชิที่เมเจอร์อเวนิวค่ะ ร้านปิ้งปิ้งย่างย่างอีกแล้วนะคะ ก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน วันนี้เราได้ผู้เชี่ยวชาญเนื้อมาด้วยคือพี่ภาคนั่นเองนี่ อันนี้เขาจะมีน้ำจิ้มให้อย่างเดียว แล้วก็มีพริกกระเทียมมาให้ด้วย แล้วก็มะนาว น้ำจิ้มมันจะออกหวานๆ
ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
แล้วก็มีกลิ่นงาด้วยค่ะเขาโรยงามาให้ด้วยอันเนี้ย
มันโรยงา
เป็นว่ามันคล้ายๆน้ำจิ้มไดโรมอนมากเลยอะรู้สึกชอบบรรยากาศที่ร้านเนี้ย
ใน
มันจะแบบ
โต๊ะกว้างดีจริงๆเลย
โต๊ะมันกว้างมากอะแล้วก็รู้สึกว่าเพดานมันสูงโปร่งสบายดีคิดว่าอีตอนย่างเนื้อเนี่ยก็คงจนจะกลิ่นควันมากเนื้อมาแล้วนะคะ
ได้กินกันเต็มที่ เสือร้องไห้ครับ เนื้อหนอก เนื้อหนอกพวกนี้สันนอก สันในเนื้อแดง
เนื้อไก่ ปลาแซลมอน ปลาดอลลี่ อันนี้กุ้ง
นะ
เนื้อเป็ด สันคอหมู
พี่
สันนอกหมู เบคอน ซี่โครงหมู
ใช่ไหม
อันนี้คือเนื้อหนอกค่ะ
เนื้อหนอกเหนียวใช่ไหม แต่รสนั่นออกเยอะอะรสเนื้อออกเยอะ
ได้รสของมันเนื้อ เนื้อเสือร้องไห้นี่เป็นว่ามันจะไม่มันเท่ากับเนื้อหนอกตะกี้นี้ แล้วก็ไม่เหนียวเท่าเอาเป็นว่ามันก็อร่อยไปอีกแบบนึง ส่วนอันนี้คือสันในที่พากินไปแล้วใช่ปะ
กินแล้ว ไม่อร่อยเท่าเพราะมันไม่ค่อยมีมัน
เออใช่ไหมเนื้อสันในรู้สึกว่าเนื้อมันไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ แต่ก็ได้รสชาติของเนื้อ ไม่ค่อยมีมันอยู่ที่เนื้อ มันเลยทำให้เนื้อไม่ค่อยนิ่ม สันนอกมันจะนุ่มกว่าปะนุ่มกว่าสันใน
นี่ คิดว่าพอกันนะสำหรับความคิดแค่อันนี้มันมีมันติดปลายนิดนึงกับไม่มีเท่านั้นเอง
แต่เป็นว่าเนื้อมันนุ่มกว่านะเดี๋ยวพี่ภาคช่วยสรุปให้หน่อย เนื้อเป็นไงบ้าง เริ่มจาก
เนื้อหนอกนี่เหนียวสุดละแต่ว่า ได้รสเนื้อดีเสือร้องไห้หอมมันแต่รสชาติน่าจะจืดลงมาหน่อย
แล้วสันในกับสันนอก
สันในเนื้อแดงธรรมดาไม่ค่อยหอมเท่าไหร่แต่ว่าไปค่อนข้างจืดส่วนสันนอกเหนียวกว่าสันในนิดหนึ่งมันพอๆกันนะมันไม่ต่างกันมาก
อันนี้เป็นสภาพสันนอกหมูหลังย่างเสร็จแล้ว สีซีดๆหน่อย เป็นว่าเนื้อมันนุ่มดีนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีมันด้วยดี อีกอันนึงอันนี้คือสันคอหมู จะเนื้อนุ่มกว่าสันนอกหมูตะกี้นี้มาก เพราะว่ามันมีมันอยู่ด้วย รู้สึกเคี้ยวไปได้ความรู้สึกหนานุ่ม แล้วก็ได้รสชาติของมันหมู เป็นว่าคนที่ชอบกินมันหมูนะชอบอันเนี้ยซี่โครงหมู
ขอสักที
รู้สึกว่าเนื้อซี่โครงหมูเนี่ยก็นิ่มเหมือนกัน แต่ว่าจะสู้เนื้อสันคอหมูตะกี้ไม่ได้ แต่ว่ามันก็มีรสชาติมากกว่าสันคอหมู
มันก็ซึมเข้าไป
มันเป็นซี่โครงหมูราดซอสอะเป็นว่าเบคอน เป็นว่าสีมันดูขาวๆเนอะว่าไหม เบคอนที่นี่จะหนานุ่มก็จะได้กลิ่นแล้วก็รสชาติของเบคอนน่ะหอมลมควันสรุปว่าอันที่เบนชอบที่สุดเลยก็คือสันคอหมู ส่วนเนื้อสันนอกก็เนื้อจะแข็งที่สุดซี่โครงหมูก็กลางๆจานถัดไปของเราเนี่ยคือพวกทะเลต่างๆ แล้วก็พวกสัตว์ปีก อันนี้คือแซลมอนที่ถูกย่างมาเรียบร้อยแล้ว เป็นว่าเขาหั่นมาคำเล็กๆดีนะ อร่อยดีอ่ะอันเนี้ยแซลมอนเนื้อนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมชาตินุ่มนวลไม่มีก้างเลยเนื้อมันนุ่มจริงอ่ะแซลมอนที่เนี่ยรู้สึกว่ามันสดด้วยเป็ด เนื้อเขาหนามากอ่ะ
ไก่
เป็ดเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มกว่าที่คิดอ่ะคือหั่นมาหนาๆงั้นนะแต่ว่านุ่มมากอ่ะเนื้อมันมีรสชาตินะพี่ภาคเนาะเนื้อมันออกเค็มๆอ่ะ เนื้อไก่นี่ก็อร่อยดีแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีรสชาติเท่ากับเป็ดตะกี้นี่มันจะออกจืดๆหน่อยแต่ก็อร่อยใช้ได้ก็กินกับน้ำจิ้มก็เพิ่มรสชาติได้อีก ปลาดอลลี่ เป็นว่าปลาดอลลี่ที่ร้านเนี้ยนุ่มมากเลยอ่ะแล้วก็ไม่เหม็นคาวเลยให้ย่างให้แบบมันเกรียมนิดนึงอ่ะเป็นว่าก็จะดีอร่อยมาก กุ้งเนื้อกรอบดีนะสดใช้ได้มีรสหวานนิดๆตัวกุ้งมันไม่ใหญ่มากมันสุกง่ายดีด้วย คิดว่าโดยรวมแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดี
ก็ดีนะ
ก็ครบ เนื้ออร่อย
สำหรับเบนก็ประทับใจพวกปลาไก่แล้วก็เป็ดอร่อยใช้ได้เลยงั้นพวกเราจบกันดีกว่าเนอะ
กินกันต่อ
ไปย่างเนื้อกันต่อ เย
เย้
้
สะใจว่ะ
อุ้ย
เบิร์นเบิร์นเบิร์น
ร้อนเรากับอยู่ในนรก
เฮ้ยไฟมันมากไปปะวะ ต้องเอาออกก่อน ครับ